สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเมผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Tale of Carrot Rise of Heroes
Have you any idea why?
Tale of Carrot ครับก็เป็นเกมที่เรียกว่าสร้างความฮือฮาในงาน Essen เลยนะครับผมกับเกมที่ออกแบบโดยคนไทยนะครับ ก็ขนไปขายหมดเกลี้ยงนะครับ แล้วก็คนไทยยังไม่ได้ซื้อกันเลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะผลิตเสร็จอีกล็อตหนึ่งแล้วนะ ก็สามารถที่จะลองไปหา pre-order ดูได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านมีนบุ๊กหรือ b w i c h นะครับ ลองถามให้ดูมีเกมนี้ไหม Tale of Carrot ถ้าเกิดว่าดูและสนใจนะครับ ขอบคุณทางผู้ออกแบบเกมด้วยที่ส่งเกมนี้มาให้รีวิวกันนะครับผม โดยที่เกมนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นหมู่บ้านแครอทครับ ที่จะต้องปกป้องตัวเองจากเหล่ากระต่ายที่มากินแครอทของเรานะครับ และหมู่บ้านใครเหลือเป็นคนสุดท้าย คนนั้นจะชนะเกมนี้ไปครับ แล้วก็มี character ให้เลือกมากมายเลยนะครับ มี surprise shot แบบเฮฮาเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเนี่ยน่าสนใจน่าสนุกขนาดไหนครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
หน้าตา setup ของเกมนะครับ ความจริงทุกคนเนี่ยก็จะได้ Player Board นะครับ แล้วก็ตัว Reference นะครับ ตัว Player Aid ตรงนี้นะครับ ไว้ช่วยเหลือในการเล่น แต่ความจริงแล้วเนี่ยก็จะมีทั้ง 2 ภาษานะ ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ แล้วแต่เราเลยนะครับ เนื่องจากว่าเกมออกแบบโดยคนไทยครับ ก็เลยมีภาษาไทยด้วยนะครับ เช่นเดียวกับตัวอธิบายตัวละครนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Player Aid นะครับผมที่ไว้ช่วยเหลือในการเล่นนะครับ มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษครับที่อธิบายว่าตัวละครไหนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มีท่าไม้ตายอะไรนะครับ แล้วก็รวมถึงโทเค็นต่างๆทำอะไรได้บ้างสัญลักษณ์ต่างๆ คืออะไรนะครับ อ่ะ เริ่มมาครับ เราจะมีเลือดคนละ10แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลือดเราเหลือ0เนี่ย เราก็จะตายไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ใครเหลือรอดคนสุดท้ายคนนั้นชนะครับ แต่เกมนี้ไม่มี player eliminate นะ ใครที่เลือดเหลือ0แล้วก็ยังสามารถที่จะแก้แค้นคนอื่นได้อยู่นะครับผมประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเริ่มมาครับ เราจะได้การ์ดฮีโร่คนละ2ใบนี่คือการ์ดฮีโร่นะครับ แล้วก็เอามาเลือกนะอยากจะเป็นตัวไหนดีนะครับ โดยที่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีโทเค็นที่สามารถหยิบใช้ได้ต่างกันเนาะ ก็นี่อย่างที่เห็นมันจะบอกอยู่ครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าโทเค็นนี้จั่วการ์ดผจญภัย1ใบโทเค็นนี้สามารถ heal ได้2หน่วยนะครับ โทเค็นนี้สามารถป้องกันความเสียหายได้1 turn ตัวนี้ก็ดู ดูถึกนะ Berserker นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีโทเค็นอันนี้ก็คือฆ่ากระต่ายได้1ตัวจั่วกระต่าย1ตัวฮิวได้ก็เลือกเอาว่าจะเอาไหนส่วนตรงนี้ครับคือค่าที่เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นั่นเอง Berserker จะใช้ท่าไม้ตายได้ก็ต่อเมื่อเลือดเหลือ5ครับก็ถึงใช้ท่าไม้ตายได้ตัวนี้ต้องตายก่อนนะครับท่าไม้ตายถึงจะเกิดผลนะครับเอา Berserker แล้วกันนะครับได้มาความไว้ไม่ต้องบอกใครนะครับที่เหลือคืนก่อนทุกคนก็จะได้ฮีโร่คนละ1ใบนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตวางกระดานคนอื่นไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อ ที่จะ เข้าใจง่ายนิดนึงอ่ะ4คนสมมติเล่น4คนเกมนี้เล่นได้ถึง6คนเลยนะครับถึงตาเราเริ่มมาครับก็จะเป็น phase กระต่ายบุกนะครับกระต่ายบุกง่ายมากครับเราแค่จั่วการ์ดกระต่ายนั่นเองนี่คือการ์ดกระต่ายจั่วมาปะเสร็จแล้วเลือกครับว่าจะกระต่ายเนี่ยวางไว้ตรงไหนครับวางไว้ตรงไหนได้บ้างครับไว้หมู่บ้านเราก็ได้แต่ใครจะวางไว้หมู่บ้านเราล่ะหมู่บ้านแครอทเราไม่อยากให้กระต่ายมากินนะครับไว้หมู่บ้านนี้แล้วกันนะทำไมไว้หมู่บ้านนี้ครับเพราะเดี๋ยวถ้ากระต่ายตัวนี้มันอาละวาดนะครับเจ้าของหมู่บ้านโดน2 damage คนทางนั้นทางซ้ายเนี่ยโดน1 damage ส่วนผมจะได้ heal 1นะครับเพราะฉะนั้นไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับอ่ะเสร็จแล้วครับก็จะเป็น phase optional ผมจะทำไหมผจญภัยเนี่ยนะครับถ้าผมจะผจญภัยนะครับขอแค่มีเพื่อนพากันล่องไปในโลกกว้างสุนัขก็จะ ยาวเลย เมื่อเราเรื่องผจญภัยอ่ะเราจะจั่วนี้นะครับนี่การผจญภัยซึ่งก็จะสุ่มแน่นอนเพราะเราผจญภัยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรข้างหน้าเนาะนะครับอ่ะผจญภัยแล้วกันเพื่อความตื่นเต้นป่านะครับเกิดอะไรขึ้นผมสามารถทำ2 damage ได้นะครับซึ่งอันเนี้ย ทำใส่ผู้เล่นสักคนหนึ่งใช่นะครับสร้างความเสียหาย ให้ใครก็ได้1คนนะครับเป็น2ดาบน่าจะ2 damage เนาะใช่ไหมอันนี้ผมตีความนะครับงั้นก็จัดไปผมขอ ทำ2 damage ใส่คนนี้แล้วกันนะครับคนนี้เลือดเขาก็จะลดเนี่ยมันจะมี dial สีต่างๆของทุกคนเลยนะครับเลือดก็ลด2ไปปึ้งปังเพราะเราต้องเหลือคนสุดท้ายไงนะครับแต่เราเปิดศัตรูเรียบร้อยแล้วนะครับ มันต้องเลือกอ่ะ ไม่ทำไม่ได้ต่อไปถ้าไม่ตายเราจะใช้ไหมซึ่งผมยังใช้ไม่ได้เพราะเลือดผมยังเหลือ10อยู่เลยเลือดต้องเหลือ5ถึงใช้ท่าไม่ตายได้นะครับ แล้วก็ในระหว่าง phase เนี้ยเราสามารถที่จะหยิบเหรียญพวกนั้นอ่ะมาใช้ได้นะครับถ้าหยิบมาเนี่ยเราก็เอามาวางไว้ข้างบนนะครับก็จะทำให้ป้องกันความเสียหาย1 turn หรือว่า heal 2หรือว่าอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเหรียญที่เราหยิบอะครับเราจะต้องหยิบตามตรงนี้เท่านั้นนะห้ามหยิบเหรียญอื่นนอกจาก3เหรียญนี้ครับแต่ถ้าเราหยิบ3เหรียญนี้แล้วเนี่ยก็จะหยิบเหรียญอีกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็การหยิบเหรียญเนี่ยจะเป็นการตัด choice ด้วยเพราะทุกคนเนี่ยจะมี combination ในการหยิบเหรียญเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับคนอื่นก็จะพอเดาได้ว่าเฮ้ยเราเป็นตัวอะไรเพราะเกมนี้ท่าไม้ตาย impact มากการที่รู้ก่อนว่า คู่แข่งเรามีท่าไม้ตายอะไรก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วครับ phase สุดท้ายคือกระต่ายอาละวาดครับก็ให้เรามาดูหมู่บ้านเราเนี่ยมีกระต่ายกี่ตัวมีกระต่ายตัวไหนไหมถ้าไม่มีก็ผ่านไปแต่ถ้ามีไอ้2ตัวเนี้ยหรืออาจจะมีแค่ตัวเนี้ยแหละก็จะอาละวาดนะครับวิธีอาละวาดก็ดูไม่ยากนะถ้ากระต่ายตัวนี้อาละวาดมันจะตีคนทางขวา2อันนี้อาละวาดตีเจ้าของหมู่บ้าน2อะไรนี้อาละวาดตีเจ้าของหมู่บ้าน2แล้วก็ฮิวคนทางซ้าย1 อะไรประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นครับใน phase แรกสมมติตาสีเขียวก่อนทวนนะครับสีเขียว phase แรกกระต่ายบุกสีเขียวก็โจทย์นี้ปั๊บนะครับ เขาไว้ไหนดีนะสีเขียวเขาบอกว่าเขาขอ เอาไม้ไว้ตรง นี้แล้วกัน อย่างน้อยก็มันสามารถไว้แทนกระต่ายตัวเดิมได้นะครับผมซึ่งมันก็ทำให้ตัวนี้หลุดไปนะครับก็ทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ฮิวหนึ่งและเขาจากที่โดน2โดน1แทนซึ่งเขารู้สึกว่ามันคุ้มค่านะครับเดี๋ยวมันลาลาว่ามาตีคนทางซ้ายหนึ่งด้วยนะครับ วางเสร็จแล้วเขาประจนภัย ไปออกมาปั๊บเอ้ยได้ฮิวนะครับแล้วก็ได้อะไรวะนี่เราก็จะมีบอกอยู่ ทำลายการ์ดกระต่ายทั้งหมดของคุณโอ้ยดีจังเลยแล้วก็อันนี้เพิ่มพลังชีวิตของคุณน่าจะ1นะครับเขาไม่ได้เขียนบอกไม่รู้1หรือ2คือ ความจริงมันก็เขียนไม่ยากเนาะเดี๋ยว อ่ะเอาให้เคลียร์เลยเอาให้เคลียร์นะครับเพราะผมก็ยังเจอเสร็จแล้วไม่หมดเลย ในนี้น่าจะ มีขยายความ ผมหวังว่า ไม่มีครับ ทำลายการ์ด เอาอะไรทั้งหน่วย ไม่มีอ่ะมันมีแค่บอกเพิ่มพลังชีวิตอ่ะแต่เพิ่มเท่าไหร่อ่ะเพิ่มเต็มเหรอหรือเพิ่มหนึ่งอ่ะเพิ่ม 2แล้วกันหรือเพิ่ม1อ่ะเพิ่ม1อ่ะเพิ่ม1อ่ะก็เพิ่ม1ไปนะครับแล้วก็ทำลายกระต่ายตัวในบ้านตุ้มเอาไปเฮาส์ดูเองแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกมาหรือมันอยู่ในภาษาอังกฤษวะ ในนี้ไม่มีนะ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย โอเค ผมอาจจะหาไม่เจอเองนะครับอาจจะมีก็ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะครับทุกคนจะได้เล่นได้เหมือนกันเนาะโอเคนี่ก็คือ เขาเรียกว่า <laughs> นี่ก็คือเฟสการเล่นคร่าวๆนะผจญภัยใช่ไหมเสร็จแล้วเขาใช้ท่าไม่ตายไหมนะครับระหว่างนี้หยิบเหรียญมาใช้ได้นะครับแล้วก็กระต่ายอาละวาดนะครับซึ่งไม่มีกระต่ายแล้วแต่ถ้ามีเมื่อกี้มันก็จะตีเลือดก็จะลดไปแล้วก็ตายไปเนี่ยวนไปเรื่อยๆครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราตายนะครับเราก็จะพลิกด้านบอร์ดปังนะกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วซึ่งหมู่บ้านร้างเนี่ยกระต่ายเราจะถือว่ากระต่ายมันจะไม่โจมตีแล้วนะครับแล้วก็กระต่ายที่อยู่ในหมู่บ้านเราก็จะเคลียร์ออกหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่เหลือแค่เราให้กินแล้วมันก็หายไปนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยพอถึงตาเราตาเจ้าของหมู่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะจั่วกระต่ายแล้วก็เอาไปไว้ใส่คนอื่นต่อได้แต่ว่าเราไม่มีทางชนะแล้วนะครับแต่ก็ไว้แกล้งคนอื่นใครทำกูตายมึงก็ต้องตายด้วยอะไรเงี้ยล้างแค้นเอานะครับ นอกจากนั้นครับคนอื่นก็ยังสามารถที่จะเอากระต่ายมาวางไว้ในหมู่บ้านเราได้ด้วยนะ ในอนาคตแต่เราไม่สามารถวางของตัวเองได้คนที่เป็นหมู่บ้านร้างแล้วเนี่ยคนที่ตายแล้วเนี่ยจะต้องเอาไปวางที่หมู่บ้านที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะครับอ่ะนี่ก็คือคร่าวๆนะครับน่าจะพอเห็นภาพนะครับเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเหลือคนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดู ความสามารถตัวละครความสามารถโทเค็นอะไรนิดนึงหน่อยแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหยิบโทเค็นนี้มาก็ได้จั่วการ์ดอันนี้เนี่ยเป็นรูปไฟก็เคลียร์มากนะครับ อันนี้จั่วกระต่ายหนึ่งใบนะครับไว้ที่ไหนก็ได้อันนี้ทำลายกระต่ายหนึ่งใบที่ไหนก็ได้ อันนี้ทำ1 damage นะครับ อันนี้heal 2นะครับอันนี้มีเห็นว่ามี 2 หัวใจน่าจะ heal 2เมื่อกี้น่าจะ heal 1แหละนะครับ อันนี้คือป้องกัน1 turn นะครับ1 turn เท่านั้นนะไม่ใช่1รอบ1 turn นะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับจำผิดขออภัยด้วยนะครับโอเค นอกจากนั้นครับก็ยังมีฮีโร่มากมายนี่ผมชอบมากเลยนะครับ character คือเป็นเกมที่ character impact มากนะครับ ตัวเลขนี้ก็บอกแล้วเนาะว่าเลือดจะต้องเหลือต่ำกว่านี้ถึงจะใช้ ulti ได้นะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็จะมีบอกอยู่นี้ทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดเมื่อตายนะครับ เมื่อตายเนี่ยปรับพลังชีวิตไปที่1ครับทำลายการ์ดกระต่ายทุกใบที่มีนะครับ ตัวเลขมาทางเราก็คือทุกใบกระต่ายอะไรที่จะตีเราอยู่หายหมดเลยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายด้วยนะครับ ก็คือได้ 1 แล้วก็บวกกระต่ายที่ทำลายนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่าสุดก็เลือกตัวนี้ก็พลิกเกมกลับมาชนะได้เฉยเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีตัวนักธนูเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าทุกหมู่บ้านมีกระต่ายเต็ม 2 ตัวนะครับไม่นับเรานะ ทุกคนโดน damage 15 คือตายอ่ะ คือเลือดมันมีแค่10เองอ่ะ แล้วก็ฮิวได้สูงสุดก็คือ 15เองครับ ก็คือเหมือนฆ่าทุกคนอ่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เลือกตัวละครที่มีความสามารถตอนตายและเกิดอะไรเงี้ยก็จะ โชคดีไปนะครับ อย่างเช่นตัวตลกจะชนะครับ ถ้าเราตายเป็นอันดับที่ 2 ในเกมนั้นนะก็ต้องพยายามแบบวางกระต่ายให้ตัวเองตายนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการที่รู้ว่าใครมีอาชีพอะไรเนี่ยก็เป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะฉะนั้นพยายามดูจังหวะหยิบเหรียญเขาด้วยว่าเขาหยิบเหรียญอะไรไปบ้างนะครับเฮ้ยเขาอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้งั้นเรายังไม่ทำอย่างนี้ดีกว่า ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เรียกว่ามีเทคนิค ลึกซึ้งมากนะครับในการที่จะเล่นให้ชนะนะหรือจะเล่นเป็นปาร์ตี้ขำๆก็ได้ครับนี่ก็เป็นตัวละครมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับหมดแล้วครับนี่ก็คือ Tale of Carrots นั่น Tale of Carrot ไม่มี S นะครับ Rise of Heroes นะครับ ก็เป็นหนึ่งเกมคนไทยที่ทำ component ได้ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ น่ารักนะครับ แล้วก็เล่นเฮฮามากนะครับเวลาแบบเอาติงเรื่องตัวละครเนี่ยใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดไงเกมนี้บ้างครับ Tale of Carrot
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
Tale of Carrot ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผู้เล่นหน้าเก่าก็สนุกนะครับผู้เล่นหน้าใหม่ก็สนุกเพราะว่าเข้าถึงได้ไม่ยากคือเราสามารถเล่นแบบไปปาร์ตี้เฮฮาก็ได้ปาร์ตี้ Take That นะครับเหมือนเกมสมัยก่อนหลายๆเกมเนาะที่แบบว่าเฮ้ยแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาแล้วก็หาคนสุดท้ายให้ได้นะครับซึ่งเกมแนวนี้ครับก็แน่นอนมันจะมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวกับ สามปออะไรอย่างใดนะครับแต่หมายถึงแบบการเมืองในโต๊ะก็คือแบบมีเรื่องของการคุยกันเฮ้ยมึงต้องอันนี้แล้วนะไอ้นี่เป็นตัวนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันชนะนะมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มมีการเสี่ยมกันซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเกม Take That แบบ Free for All อยู่แล้วนะครับซึ่งคอปาร์ตี้ก็จะชอบนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเกมนี้มีความลึกในตัวละครมากๆเลยนะระดับหนึ่งเลยเพราะว่าความสามารถแต่ละตัวเนี่ยมัน Impact มากครับแล้วผมชอบจังหวะ deduction น่ะที่แบบว่าเฮ้ยเขาหยิบอะไรมาแล้วมันตัด choice เป็นตัวอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยหรือเขาอาจจะกักไม่หยิบเลยก็ได้แต่ว่าก็ยากนะเท่าที่เล่นเนี่ยแต่ละคนก็พยายามหยิบไอ้พวกนี้เพื่อรักษาชีวิตตัวเองให้เต็มที่ที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าเลือดมีแค่10เองครับถ้าไม่หยิบตอนนี้แล้วหยิบตอนไหนถูกไหมนะครับก็ทำให้ เราต้องคอยมาดูด้วยว่าใครเล่นตัวอะไรหรือทำไมเขาทำอย่างนี้นะทำไมเขาถึงวางกระต่ายให้ตีตัวเองนะหรือว่าทำไมเขายัดแต่คนอื่นยัดแต่ช่องว่างโดยไม่สนเลยว่ามันจะตีโดนใครบ้างนะอะไรเงี้ยนะครับก็เจ๋งดีระบบนี้เป็นระบบที่ผมชอบมากเลยที่ชอบกว่าเกม Take That เกมอื่นๆที่มีแค่เล่นการ์ดแกล้งกันแลกการ์ดแกล้งกันแล้วก็หาคนสุดท้ายนะครับแล้วก็แน่นอนเกมนี้เนี่ยก็เอาใจหลายคนเนาะโดยที่แบบไม่มี player elimination นะครับปกติแล้วเกม Take That เนี่ยใครที่แพ้ออกจากเกมก็นั่งรอถูกไหมก็รอคนสุดท้ายหรือคนสุดท้ายชนะแต่เนี้ยคนที่แพ้ก็ยังสามารถที่จะแก้แค้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากชนะเกมนี้มันจะ คือถ้ามันจะมัวไปตีคนอื่นให้ตายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแค้นเราแล้วก็มาทำให้เราตายไปอีกเพราะฉะนั้นโอ้โหมัน skill ปากมันเยอะมากครับเกมนี้ก็อยากให้ลองกันนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นเนาะก็มีหลายจุดที่ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับก็ ใครที่รู้จุดที่ผมไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์บอกนะครับคือก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเกมนี้ไปแล้วเมื่อน่าจะ 5-6 ปีแล้วนานมากนาน นานอ่ะ 5-6-7 ปีจะไม่ได้แล้วนะครับคือนานมากซึ่งมันเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่ได้ production จริงจังอ่ะคือของทุกอย่างมันง่อยมากสำหรับผมและเทียบกับราคานะครับตอนนั้นก็เลยแบบเรียกว่าเป็น negative review ไปนะครับแต่พอของมันออกมาดูดีซึ่งระบบเนี่ยมันก็ดูดีอยู่แล้วเอาจริงๆแล้วนะครับก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกเกมที่ผมน่าจะงัดมาเล่นบ่อยๆเวลาที่แบบมีสัก 5-6 คนอะไรเงี้ยสนุกมากนะครับ4คนก็โอเคนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่คนเยอะสนุกเพราะว่ามันมีหลายหัวมีหลายอันให้แบบโอ้โหดูกันเจรจาตัด choice นะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆเลยระบบตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ artwork สวยงามแล้วนะครับการ์ดคุณภาพดีมากมี dial ครบทุกตัวและ dial อย่างหนานะครับ และก็แบบพวกโทเค็นพวก player board มี rule และสิ่งที่ผมชอบในเวอร์ชันนี้อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับ Player Aid ครับที่ทำได้เคลียร์มากทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปอ่านกฎหมายเลยครับ simple มากๆจั่วกระต่ายวางนะครับจั่วการ์ดประจนภัยนะครับใช้ท่าไม้ตายไหมแล้วก็กระต่ายอาละวาดแล้วก็ตาคนต่อไปวนไปเรื่อยๆครับเอาตัวรอดให้ถึงที่สุดครับนี่คือ Tale of Carrot นั่นเองอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าดูรีวิวผมนะครับจะแป๊บนึงนะขอให้เรตติ้งก่อน Tale of Carrot ครับ Rise of Heroes ครับ Zemaki Gaming ขอให้มีเกมที่ recommend ครับ recommend นะครับผมเพราะว่าสำหรับผมแล้วมันก็ สนุกผมรู้สึกว่าใครเล่นก็สนุกเป็นอีกเกมหนึ่งที่ใครเล่นก็สนุกครับเพราะถ้าไม่สนุกจริงก็คงไม่ขายหมดในงาน Essen หรอกเพราะผมเท่าที่ผมเห็นนะในงาน Essen เวลาฝรั่งก็มานั่งเล่นปุ๊บเล่นเสร็จเขาก็ซื้อเล่นเสร็จเขาก็ซื้อเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นแล้วก็ มันเล่นกับใครก็ได้ความจริงเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่น beginner ด้วยนะครับที่จะใช้แค่6ตัวละครเท่านั้นซึ่ง6ตัวละครนี้ก็เข้าใจไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย คุณเป็นเกมเมอร์อยู่แล้วนะครับหรือทุกคนก็ผ่านกันมาหรืออยากเล่นแบบให้มันลึกๆไปเลยก็เล่นแบบตัวละครครบๆแต่ก็ได้เยอะมากนะครับก็เป็นอีกเกมที่อยากให้มีตัวเสริมกันนะครับเผื่อจะมีโมดูลอะไรใหม่มีตัวละครแปลกๆอะไรเงี้ยนะครับมีอีเวนต์แปลกๆหรือจะมี อะไรบางอย่างไม่รู้กันแต่ผมแอบเชียร์ให้มีตัวเสริมนะครับเพราะฉะนั้นไปอุดหนุนกันเยอะนะครับ Tale of Carrot นะครับตอนนี้น่าจะเปิด pre-order อยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีร้านไหนบ้างนะแต่ยังไงก็อย่าลืมทักไปถามร้านสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น B-Wish หรือ Mean Book นะครับถ้าเกิดอยากได้เกมนี้นะครับผมขอบคุณที่ตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้